นะครับ ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับทันตแพทย์หญิงปัญญากลีบแก้วครับ นายพัชกรทองศรี และศิลปินนายแบบนางแบบตัวแทนจาก สิบ ประเทศที่ร่วมกิจกรรมในปีนี้ครับ ขอบพระคุณครับทันตแพทย์หญิงปัญญากลีบแก้ว และคณะนายแบบนางแบบ Thank you Italy.
And once again, all the models will represent for, an, for all four sets.
Cambodia, Vietnam, Philippines.
ในโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอเชิญนะคะ สู่พิธีมอบดอกไม้นะคะ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านสิริกรมณีรินทร์ค่ะ
ครับผม คืนนี้นะครับเป็นค่ำคืนแห่งความพิเศษนะครับ เป็นการเดินแบบผ้านานาชาติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นานาชาติประจำประเทศไทยครั้งที่หนึ่งครับ International Fashion Shows in the part of Thailand Cultural Exchange right here at Surin Rajabhat University. So please welcome Sirikon Manirin, the former Deputy Minister of Education of Thailand. ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านสิริกรมณีรินทร์ท่านอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนายกสถาบันวิทยาลัยชุมชน ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
And we are honored to welcome Miz Manirin, the current presi- president of Institute of um, College Community, to represent the flower as token of appreciation to the designers. And you are the first one.
ครับ งานในค่ำคืนนี้ครับเป็นงานที่สมบูรณ์แบบ เป็นงานที่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม และที่สำคัญนะครับเกิดจากความวิริยะอุตสาหะ และเป็นผลงานของผู้ที่มีบทบาทสำคัญ ในการขับเคลื่อนการแสดงวัฒนธรรม การเดินแบบผ้านานาชาติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติประจำประเทศไทยครั้งที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านแรกที่จะรับช่อดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณจากท่านสิริกรมณีรินทร์ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวุฒิกร ฟังสุวรรณรัตน์จากร้านบ๊อบบี้ดีไซน์ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบ๊อบบี้ครับวุฒิวิชุกรฟังสุวรรณรักษ์ครับ ท่านเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นผู้ที่สนับสนุนการเดินแบบที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์และความตื่นตาตื่นใจเสมอมาครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคุณบ๊อบบี้ครับ
และท่านต่อไปนะคะ ขอเชิญตัวแทนนะคะ จากกลุ่มจันโสมานะคะ คุณสุวรรณาโสรสนะคะ ผู้แทนของอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ ตัวแทนของท่านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยครับ มีตัวแทนคือท่านวรรณาโสรสนะครับ วันนี้ขอเรียนเชิญคุณวรรณาโสรสครับ เป็นตัวแทนท่านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย รับมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นการขอบคุณในการรังสรรค์การเดินแบบในชุดที่สองครับ อัตลักษณ์กลุ่มจันโสมาภูมิปัญญาผ้าโลก The Global Wisdom of Chansoma Identity for the second fashion show right here at the Thailand Cultural Exchange Festival. Thank you so much for joining us tonight. เรียนเชิญคุณวรรณาโสรสตัวแทนท่านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยบนเวทีครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวแทนจากกลุ่มทอผ้าจันสมาด้วยค่ะ
ครับในลำดับที่สามครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ออกแบบผู้กำกับ และผู้ที่รังสรรค์ให้เกิดงานในวันนี้ ท่านเป็นบุคคลสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัชรพรสุขทองท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ Our Dean Assistant Professor Doctor อัชรพรสุขทอง Thank you so much for making this happen tonight. ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านครับ คุณวิชุกรฟังสวนรักษ์ คุณวรรณาโสรส ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัจฉรพรสุขทอง ร่วมบันทึกภาพร่วมกับท่านสิริกรมณีรินทร์ This is the photo session. We thank Sirikon Manirin, the former Deputy Minister of Education, Assistant Professor Doctor อัจฉรพรสุขทอง Mister วิชุกรฟังสุนรักษ์ Miss Vanna Sorot. Thanks for your great contribution tonight. International Fashion Show in the part of Thailand Cultural Exchange Festival right here at Rajabhat Surin University.
อ่าเดี๋ยวขอเชิญท่านทั้งท่านทั้งสามนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาข้างหน้ารบรบกวนพี่บ๊อบบี้อยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้นางแบบนายแบบขึ้นมาถ่ายรูปร่วม Please proceed in front and เดี๋ยวแล้วก็ขออนุญาต